มีช้อนนะคะช้อนซึ่งวันนี้เราไม่ต้องพกช้อน แล้วก็มีตะเกียบตะเกียบต้องมีสองอันนะลูกนะถ้ามีอันเดียวใช้ไม่ได้นะต้องรีบแจ้ง โอเคนะต้นกล้าใช้เป็นไหม ไม่ต้องใช้หรอกเพราะปกติก็ไม่มี ได้น้ำแข็งมาแล้วดูที่จะเสิร์ฟน้ำเป็นไหม ห้ามใช้มือจกห้ามใช้มือจับเพราะว่าเขามีเหล็กคีบให้นะคะที่คีบ ตะเกียบเอาออกขาหมูลูกกินเนื้อกันนะลูกนะส่วนกระดูกขอแม่ มีปลาทับทิม นะคะมีกระเพาะปลามียำแล้วก็มี ข้าวผัดแสนอร่อย เนี่ย โอ้มันไม่พอกันเหรอลูก โอ้ยว่าจะขอชิมก็กล้าเลย โอ้ยว่าจะขอชิมน้ำโค้กกับลูกสักอึกก็ไม่กล้าย่านลูกมองหน้า โต๊ะนั้นเสิร์ฟน้ำเปล่าก่อนน้ำโค้กเอาไว้กินตัก เลี่ยนกล้าตักโอ้ฉลาดมากโต๊ะนี้กินโค้กก่อนจุกก่อน ขาหมูมาแล้วป้าขาใหญ่แต่ขาหมูไหม ขาใหญ่เหมือนอิงออนเลย แม่ผอก็ซิ่งเกินขาก็ใหญ่คือแม่หนุ่ยดีแท้ ปีหน้าเราขอไซส์พ่อต่อนะคะขาหมู เอาเสิร์ฟน้ำไหนโต๊ะไหนเสิร์ฟน้ำเรียกน้ำย้อย นะคะจิบน้ำเปล่าเรียกน้ำย้อยก่อน นะเท่านี้ อาหารบนโต๊ะลูกจะได้แค่มองนะคะเพราะมันจะอิ่มก่อน แค่คนละครึ่งโบยเขาจิกค่ะแม่ เขาจิกพอรู้สึก คักนะเอาเก็บโทรศัพท์ นะคะสุดสวยสุดสวยสุดหล่อ นะคะ อันบนเวทีนี้ขออนุญาตเป็นแม่ผอนะคะ End of Semester Party
โอเคค่ะ สนุกให้เต็มที่นะลูกนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ณโอกาสนี้นะคะผอ.คะแม่ผอ.คะทางเอซาวนะคะ ชื่นชอบลูกๆของเรานะคะอาจจะชอบ พ่อครูแม่ครูท่านใดสักคนเนี่ยวันนี้มีขนมมามอบให้ นะคะเรียนเชิญเอซาวนะคะมอบขนมอุ้ยนักร้องก็สวย เสียดายเสียดายไม่โสดนะ ถ่ายรู กนะคะปรบมือขอบคุณแม่และลูกเอ้ยวันนี้เอซาวนอกจากจะมาสร้างความบันเทิงใจแล้ว ยังเอาขนมแสนอร่อยมาให้พวกเราอีกนะคะ เสร็จแล้วเราจะเก็บไว้นะคะปีหน้าเราถึงจะกิน ค่ะเอซาวมาปีหน้าขอเสียงปรบมือให้พ่อครูแม่ครูอีกครั้งหนึ่ง ลูกจ๋า เปิดงานแล้วกินได้อันดับแรกฟังแม่ก่อนยกเฝ้ายกเฝ้าตักข้าวก่อน ตักข้าว นะคะ ลูกคะ กลุ่มไหนตักข้าวเสร็จแล้วก็ผัดนะคะให้ถือป้ายไปสวยนะคะจะรอเติมข้าวให้อันดับแรกตักข้าวให้กันก่อนลูกตักข้าว ตักข้าวให้กันลูก ช่วยกันตักข้าวดูซิแม่จะดูว่าลูกตักข้าวให้กันเป็นไหมให้น้องตักให้พี่หรือพี่ตักให้น้องเอา ดูซิ กติกานะคะของ ข้าวเอาหม้อไป เอาหัวข้าวไปเร็วๆลูกเร็วๆมันจะหมดก่อนของอร่อยมีน้อยนะ
ได้ครั้งเดียวด้วย ถ้าไม่อิ่มแปลกินมา3 ปีแล้วใช้เป็นแล้วล่ะ ดูน้องด้วยนะ กินช้าๆโต๊ะไหนมีเศษอาหารบนโต๊ะเยอะจะปรับ สาว สาวสาวตักข้าว หิวยังคะ แต่ว่าดูหุ่นแล้วไม่น่าหิวนะ นักกีฬาอร่อยไหมเอาสัมภาษณ์นักกีฬาอร่อยไหม นักกีฬาไม่กินปลาว่ะ นักกีฬากินหมูเป็นหลัก โอ้ก็กินทีหลัง โอ้ยแม่ละมัดหัวหอมลูกแบบว่ากินหอมจักตัวอย่างยั่ง มาคุณพ่อบอมมาถ่ายรูปกับลูกหน่อยมาพี่หญิงมา มาเจ้าผู้เฒ่ามา ไม่ใช่ประกายผู้เฒ่าได้ยินบอมา ไม่ใช่พันมา มาบอมมา นี่ตัวกับเขาอยู่ได้ล่ะ
แม่ผอ
คุณครูกินเลยนะไม่ต้องรอผอนะลูกนะกินเลย
แม่ผอมาดูการฝึกการกินโต๊ะจีน
เออคุณครูกินเลยลูก เรียกกันให้ครบห้ามกินหมดก่อนเพื่อนครูคนอื่นนะ คะ บอลูกครูบอมแม่ลูกพ่อบอมแม่มีขากันเพื่อนพ่อ โอ้ ลูกเพื่อนแม่
ค่ะเรื่อยๆค่ะในระหว่างที่ลูกๆได้รับประทานอาหารกันแล้วกันเนาะขอให้ลูกๆรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยในค่ำคืนนี้กันแล้วกันค่ะ